ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ มีงานเข้ามานะครับ ส่งมาจาก จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าลองซ่อมเองมาแล้วไม่สำเร็จนะครับ แต่ผมดูจากร่องรอยแล้วน่าจะไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ก็ดูดูตามสภาพนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ ก็ถือว่า สกปรกมากๆนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับ ผมตรวจเช็ค MOSFET ในฝั่งของ ดี ซี Converter ในฝั่งของแผงนะครับ แผงเข้าเนี่ย ช็อตอยู่นะครับ เครื่องก็ไม่สามารถที่จะเปิดให้ติดได้นะครับ เครื่องเปิดไม่ติด นะครับ ก็ ในส่วนของ เอ ซี นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาด น่าจะมีการช็อตอย่างรุนแรงในฝั่งของ เอ ซี นะครับ ฟิวส์ขาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟิวส์ไม่มีมา ส่วนประกับ MOSFET นะครับ ไม่มีมาหนึ่งตัวนะครับ พร้อมน็อตไม่มีนะครับ ประกับไม่มีนะครับ ตรงนี้หายากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปหาตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ประกับ MOSFET ไม่มีนะครับ ส่วนที่หนักหนาสาหัสนะครับ ก็คือลายลายวงจรลายปิ้นขาดนะครับ ลูกค้าพยายามที่จะเอาสายไฟ ที่เป็นฝอยๆต่อมานะครับ ตรงบริเวณจุดนี้ ไม่ได้นะครับ แบบนี้ต่อไม่ได้นะครับ ก็หนักนะครับ ลายปิ้นก็ขาด ผมคิดว่าในฝั่งของ MOSFET เอ ซี น่าจะช็อตอย่างรุนแรง นะครับ ถึงทำให้ เป็นได้ขนาดนี้นะครับ ก็ตัวนี้ต้องเรียกว่าปลุกผีกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าจะฟื้นกลับมาได้หรือเปล่านะครับ เป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อาการก็หนักพอสมควรนะครับ ดูจากสภาพไม่น่าจะถูกการใช้งานมานะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมต้องลอง คุยกับลูกค้าดูก่อนนะครับว่า จะยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะปลุกผีตัวนี้ ขึ้นมาให้กลับมาใช้งานได้หรือไม่นะครับ โอเคนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ มันหนักกว่าที่คิดนะครับ ก็ในฝั่งของ อ่า เอ ซี นะครับ ในฝั่งของ เอ ซี ก็จะมี MOSFET นะครับ ตัวนี้ช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่เป็นไดโอดนะครับ ไดโอดไม่ช็อตนะครับ แล้วก็สามตัวนี้ก็ ถ้าวัดตอนนี้ก็ ไม่ช็อตนะครับแต่ว่าตัวนี้ช็อตแต่ว่าลายมันขาดอยู่นะครับจะต้อง จัดการลายปริ้นก่อนนะครับไม่ใช่เฉพาะข้างหน้านะครับ ดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังลายปริ้นก็ เป็นแบบนี้นะครับก็ลองซ่อมมาเองเละเทะขนาดนี้เลยนะครับลายก็ขาดตรงนี้นะครับน่าจะช็อตอย่างรุนแรงนะครับทำให้ลายปริ้นขาดบรรลัยเลย นะครับ โอเคก็ ส่วนของ ดี ซี นะครับ ก็จะมี MOSFET ตัวนี้นะครับถูกเปลี่ยนมานะครับก็บัตรคีย์มาแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันมีการ ระเบิดในฝั่งของ ดี ซี ด้วยนะครับ ตรง MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET ตัวนี้จะเห็นได้ว่า มีการไหม้ระเบิดตรงนี้นะครับ ลายปริ้นตรงนี้ก็ล่อนนะครับ ขาดหมดนะครับ ก็จะเป็นทั้งสองฝั่งเลยนะครับเป็นทั้งสองฝั่งเลย ในฝั่งของ ดี ซี ด้วยนะครับสองฝั่งคือ ที่มันระเบิดนะครับ เอ ซี ด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ผมต้องถอดถอด MOSFET ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ถอดออกมาทั้งหมดเลย เพื่อจะมาตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ดูลายปริ้นนะครับตัวนี้อาจจะต้อง อ่าใช้เวลาในการซ่อมเยอะพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าอาการมันหนัก ไม่รู้ว่าจะซ่อมคุ้มหรือไม่นะครับก็ ก็ต้องแจ้ง ลูกค้าก่อนนะครับลองถามลูกค้าก่อนถ้าถ้าคิดว่าซ่อมไม่คุ้มก็ ก็ประกอบคืนนะครับให้ลูกค้าไป โอเคนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมว่า จะทำอย่างไรต่อไปนะครับติดตามชมนะครับ ครับผมก็ได้ถอดอะไหล่ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมี MOSFET สองตัวนะครับ ในฝั่งของ ดี ซี และ MOSFET เอ ซี หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ลวดหรือสายไฟที่เขาต่อลายปริ้นมานะครับถอดมาประมาณนี้นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ในฝั่งของ เอ ซี MOSFET สองตัวนะครับตรงจุดนี้ ผมอาจจะสลับ MOSFET อ่าไม่ต้องสลับเพราะว่าอยู่คู่ของมันถูกต้องแล้วนะครับ ก็มี ร่อนอยู่นะครับรูแต่ว่าเดี๋ยวก็ ต้องแก้ไขนะครับ ในส่วนของ ดี ซี ในส่วนของ เอ ซี นะครับ ตรงจุดฟิวส์ ตรงจุดลายปริ้นร่อนนะครับ แล้วก็ MOSFET นะครับ ผมก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทำความสะอาดบอร์ด นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับ ค่อยเป็นเครื่อง grid tie หน่อย ทีแรกมานี่ ไม่น่าจะใช้งานได้นะครับ ดูแล้ว ดูจากสภาพนะครับ ก็ต้องต่อลายนะครับ ลายตรงจุดนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ข้างหลังลายขาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเจาะ จะต้องต่อลาย นะครับ โอเคก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะ ทำการต่อลายใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ มาดูซิว่าเครื่องมันจะกลับมาเปิดติด ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เอาแค่เครื่องเปิดติดก่อน แล้วก็ อาจจะทำในฝั่ง เอ ซี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอามาดูนะครับว่า มันจะสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาทำงานได้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับ มีการต่อลายใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ครับผมก็ได้เปลี่ยนอุปกรณ์อะไหล่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ มีเสียเพิ่มเติมก็คือ ตัว อ่าตัว R นะครับ ตัว R ที่ขาเกตนะครับหนึ่งตัวขนาด สิบ โอห์มนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ มี R ขาดหนึ่งตัว R ที่ขาเกตนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องเปิดติดหรือยัง อ่า เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ ตอนนี้ในฝั่งของ ดี ซี Converter เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ โอเค เครื่องเปิดติดปกติแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของ เอ ซี นะครับ ผมก็ต่อ ลายปริ้นให้นะครับ โดยใช้ลวดนะครับ ต่อให้นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้สวยอะไร แต่ว่าเน้นใช้งานได้นะครับ ส่วนตัว MOSFET ผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็ ตรวจเช็ค R ขาเกต และก็ตัวส่วนควบต่างๆ บริเวณ ขาของ MOSFET นะครับ ทุกตัว ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตัวไดโอดห้าตัวนี้ ก็ ไม่ได้ช็อตอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานต่อของเดิมได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ใส่ฟิวส์เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ผมก็ต่อลายปริ้นให้เรียบร้อยนะครับ โดยการใช้ลวดเหมือนกันนะครับ โอเคก็เปลี่ยนอุปกรณ์เรียบร้อยในฝั่งของ ดี ซี เปิดติดแล้วไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของ เอ ซี เนี่ย ก่อนที่จะ test อย่างอื่นนะครับ เราจะต้อง test รูปคลื่นสัญญาณก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ จับขา MOSFET ไว้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้จับ ไว้ที่ตัว MOSFET ขาตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปคลื่นกันนะครับ สัญญาณรูปคลื่นตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ peak to peak อยู่ สิบเอ็ดจุดหก ก็โอเคใช้ได้นะครับสำหรับตัวแรก ก็เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันนะครับ เราต้องตรวจเช็คทั้งสี่ตัวเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็ สัญญาณสวยงามนะครับ สี่เหลี่ยม ห้าสิบเฮิร์ตซ์ peak to peak เท่ากันนะครับ สิบเอ็ดจุดหก ก็มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็สวยงามนะครับ เหมือนกันใช้งานได้นะครับ มาดูตัวที่มีปัญหานะครับที่ถูกเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ ผมเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่ามันช็อต นะครับ ตัวที่สี่ สัญญาณจะเป็นยังไงนะครับ สัญญาณตัวนี้ ก็สี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร peak to peak สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็เป็นอันว่ารูปคลื่นสวย สวยงามทั้งสี่ตัวนะครับ ใช้งานได้ นะครับ พอ รูปคลื่นครบนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟ เอ ซี เข้าเลยนะครับ ไฟ เอ ซี เข้าหลอดสีน้ำเงินตัวนี้มันจะติดนะครับ ก็แปลว่ามีไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test run เลยนะครับ เปิดติดนะครับ สีสีแดงดับสีเขียวกระพริบก็ต้อง run นะครับ run แล้วนะครับ ไปดูวัตต์กันว่ามีวัตต์ออกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ run อยู่ นะครับ วัตต์ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ผม run ไว้ที่ สามแอมป์เท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อย สามวัตต์นะครับ สี่สิบสองโวลต์สามแอมป์จะได้หนึ่งร้อยสามวัตต์ ถือว่าโอเค นะครับสำหรับตัวนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคก็สามารถที่จะ กลับมาเปิดติดรันได้แล้วนะครับไม่ระเบิดแล้วนะครับ อย่างที่ลูกค้าบอกว่าเขา เปลี่ยนฟิวส์เข้าไปเมื่อไหร่ก็ระเบิดเมื่อนั้นนะครับก็ประมาณนี้แต่ผมก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะ กลับมาเปิดเครื่องติด รันได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็เก็บรายละเอียด นะครับ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ประกอบเลยนะครับ ประกอบ ส่วนตัวพัดลมเนี่ยจะต้องทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวถอดออกมาทำความสะอาด เอาขั้นตอนต่อไป นะครับก็ทำความสะอาดแล้วก็ ประกอบลง body ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวค่อยอตามมาเรื่อยๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันนะครับว่า มันจะมีปัญหาอะไรในวัตต์สูงๆหรือไม่เดี๋ยวประกอบเลยแล้วกันนะครับ ครับผมก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับลง body เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ในส่วนของประกับ MOSFET นะครับผมก็ไปตัดอลูมิเนียมนะครับ มาใส่ให้นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ไม่สวยนะครับแต่ว่าใช้งานได้นะครับ ก็เป็นประกับได้เช่นเดียวกันนะครับก็ ทำความสะอาดบอร์ดนะครับ เรียบร้อยนะครับพัดลมนะครับก็ทำความสะอาดได้ นิดหน่อยนะครับก็ ไม่ได้ถึงกับเป็นของใหม่หรอก ก็ของเก่ามา สกปรกมากนะครับก็ ทำความสะอาดได้เพียงเท่านี้นะครับก็ทำความสะอาดได้ สะอาดพอสมควรเลยนะครับ ประกับ MOSFET ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับก็ ครบถ้วนนะครับ หาทั้งน็อตหาทั้ง ประกับ MOSFET นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า เครื่องมันจะสามารถรันได้หรือเปล่านะครับ จะลอง สักนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะครับ ดี ซี ก็ ต่อแล้วก็ลองเลยนะครับ อ่า เครื่องรันแล้วนะครับ ผมลองเทสพัดลมแล้วพัดลมหมุนปกตินะครับไม่มีส่วนไหนเสียของพัดลมนะครับ วัตต์ก็ออกแล้วนะครับ สามร้อยกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมเทสอยู่ที่ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ กระแสที่ สิบ แอมป์นะครับ จะได้อยู่ประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับ ที่มันลดลงเพราะว่า power supply มันตัดนะครับ โอเค ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปิดฝาแล้วนะครับ แล้วก็มาเทสกัน อ่า แบบ จริงๆจังๆเลยนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับ ก็ทำความสะอาดนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ ก็ อาจจะไม่ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูจากสภาพ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างตอนมากับตอนจะกลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ สะอาดเลยนะครับ ใหม่กริบ นะครับ ภายนอกภายใน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับว่า มันสามารถที่จะ ทำงานปกติหรือไม่นะครับ ดูสวยแล้วก็ต้องทำงานได้นะครับ ตอนนี้ไฟ เอ ซี เข้าเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเทสกันสัก สี่ร้อย วัตต์นะครับ เครื่องเปิดติด สีเขียวกระพริบรันแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูวัตต์กัน นะครับ สี่ร้อย วัตต์น่าจะถึงนะครับ ถ้าจะช็อตหรือจะระเบิด นะครับ มันก็แค่ร้อยสองร้อยวัตต์มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ช็อตเรียบร้อย แต่นี่รันไปถึง สามร้อย กว่าแล้วนะครับ power supply ผมดันไม่ขึ้นนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ power supply ผมดันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ได้แค่ สิบ แอมป์ น่าจะมีปัญหาในเรื่องของ power supply แล้วนะครับ โอเคก็รันอยู่ที่ประมาณนี้แล้วนะครับ เกือบ สี่ร้อย อ่ะ สี่ร้อย ขึ้นมาแล้ว อ่ะ สี่ร้อย กว่า พัดลมทำงานแล้วนะครับ โอเค พัดลมน่าจะทำงาน อ้าว พัดลมตัวหน้าไม่ทำงาน พัดลมตัวหน้าน่าจะพังแล้ว ทำงานตัวเดียว โอเคก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับพัดลมตัวนี้ทำงานแต่ตัวนี้ไม่ทำงาน พัดลมน่าจะพังนะครับ ผมเห็นมันอืดๆอยู่ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็ปิดงานให้ลูกค้านะครับได้ตามนี้เลย ก็สามารถที่จะส่งกลับคืนให้ลูกค้าได้แล้วนะครับเพราะว่าเครื่องเปิดติดรันได้สบายแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เรียบร้อยดีนะครับ โอเคนะครับก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ของผมไว้นะครับจะได้เอาไว้ ดูการซ่อมในตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าปลุกผีขึ้นมา ให้มันกลับมาทำงานได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ คงต้องไปแล้วสวัสดีนะครับ